สวัสดีค่ะ Tonrada Clinicกายภาพบำบัดนะคะ แล้วก็ อ่าอีกเครือข่ายหนึ่งของ Tonrada ก็คือบัวใหญ่นะคะ สาขาบัวใหญ่กายภาพบำบัดค่ะ ก็อันนี้ก็จะต่อจาก part ที่แล้วนะคะ ที่เราคุยกันในเรื่องของตัวหมอนรองกระดูกนะคะ อันนี้เดี๋ยวทวนนิดนึงเล็กน้อยนะคะ ถ้า คนที่มีอาการปวดหลัง แล้วก็ร้าวลงขาแบบฉับพลันนะคะสำหรับคนที่ยกของหนักมาหรือนั่งนานๆบิดเอี้ยวตัวมานะคะ แล้วก็ปวดหลังเลย แล้วก็มีอาการชาร้าวลงขาเลย จะทำยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ อ่า เดี๋ยวเราทวนกันนิดนึงเนาะ อ่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวหมอนรองกระดูกนะคะ อันนี้โมเดลเหมือนเดิม ถ้าตัดภาพออกมาจากที่ที่หลังนะคะ แรงอัดถ้าเรานั่งนานๆ อ่ะ อยู่ในลักษณะที่ท่าค่อมตัวนานๆ ด้านหลังด้านหน้านะคะ ถ้าเราค่อมตัวนานๆ แรงกดอัดจะเกิดทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะทำให้ด้านหลังเราเนี่ย กระดูกสองชุดเนี่ยมันเปิดออกจากกัน เสร็จแล้ว สิ่งที่เกิดคือ อ่า ตัวหมอนรองกระดูกก็จะเบียดกับตัวเส้นประสาทแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามันเกิดแบบนี้เลยฉับพลัน เราก็จะมีอาการปวดบริเวณหลังส่วนล่างเนาะ แล้วก็ร้าวลงขานะคะ ลงมาที่บริเวณอ่าก้น ก้นย้อยนะคะ หรือก็ลงมาบริเวณขา บางคนก็จะปวดหน่วงๆในเข่า ทั้งๆที่ไม่ได้มีปัญหาที่เข่าเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าถ้าเกิด อ่า อาการแบบนี้เกิดขึ้น เราจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะคะ โอเค เอาตั้งแต่ตอนแรกก่อน สมมุติว่า ก้มมาแล้ว ปวดหลังร้าวลงขาเลยฉับพลันนะคะ เอาท่าขึ้นเตียงก่อนก็ได้ อ่ะ
อืม
สมมุติเนาะ ปวดหลัง ปวดมากเลยนะคะ อ่า มันจะเป็นท่ากายบริหารนะคะ สำหรับที่เป็นในระยะแรก สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ เรามีแผลที่หลัง เราก็ต้องคีบหลังไว้นะคะ ล็อกตัวหลังไว้ ปิดหลังไว้เลยนะคะ อย่า อย่าเปิดหลัง ปิดหลังหรือแอนหลังหรือล็อกหลังไว้ให้ตรง อ่ะ ทีนี้ท่าขึ้นเตียง ท่าแรกก่อนนะคะ ถ้าเป็นแบบฉับพลัน ให้เริ่มที่ท่าที่ซอฟต์ก่อน อ่ะ ท่าขึ้นเตียงล็อกหลังไว้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ต้นอธิบาย
พยายามให้หลังอยู่ในท่าตรงมากที่สุดนะครับ ดันขึ้น เอาขาขึ้นทีละข้าง
อ่า มีหมอนก่อน ใช่ค่ะ มีหมอน support ก่อนในตอนแรก อ่า ปึ๊บ นะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เอาหมอนนะคะ มา support บริเวณหลังส่วนล่างนะคะ ช่วงระหว่างขอบ ขอบของสะโพกกับหลังส่วนล่างนะคะ แล้วก็ดันหมอนมา support อาจจะให้ญาติช่วยก็ได้นะคะ ถ้าเจ็บในช่วงแรกหรือถ้าดันเองได้ก็ดันเลย ยกตัวขึ้นอีกนิดนึง อ่ะโอเคเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ในช่วงแรกนะคะก็คือวางหมอนไว้ก่อนในช่วงของหลัง ทิ้งไว้แบบนี้นะคะอ่าประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเราดู recheck อาการว่าอาการที่มันปวดร้าวลงขาค่ะมันทุเลาลงไหมนะคะทีนี้ถามว่าแบบไหนถึงจะดีอาการก็คือปวดร้าวลงขาพวกนี้จะค่อยๆถดขึ้นเนาะถดขึ้นก็คือ จากเดิมเคยรู้สึกร้าวลงช่วงน่องช่วงเข่าทางด้านในแบบนี้นะคะจะเหลือกลับมาคือเหลืออยู่ช่วงก้นหรืออยู่ตรงช่วงหลังถ้าอาการชาร้าวอาการปวดร้าวมันคืนสู่ center แบบนี้ค่ะถือว่าดีโอเคนะคะการกดเบียดต่อตัวเส้นประสาทลดน้อยลงนะคะ อันนี้คือในช่วงแรกเนาะนอนแบบนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนนะคะแล้วก็ recheck ดูว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้คือ relax เพื่อดันตัวหมอนรองกระดูกกลับปิดที่หลังไว้เนาะ stage แรกพอจบสมมุติจบแล้วอาการเริ่มดีขึ้น ปวดร้าวลงขาน้อยลงปวดที่หลังลดน้อยลงในท่านี้นะคะ ท่าที่สอง ปรับ stage ก็คือเอาหมอนตรงนี้นะคะออกอ่ะนี้เราเอาหมอนด้านล่างออกนะค่อยๆยกตัวขึ้นนี่ อ่ะวางลงค่ะ ในบางรายอาจจะมีปวดตอนขยับตัววิธีช่วยก็คือเกร็งหน้าท้องหรือขมิบก้นช่วยในขณะที่เราเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ล็อกแกนกลางไว้ให้ตรงอันนี้เราก็เริ่มออกแรงแรงปิดที่กระดูกสันหลังเพิ่มมากขึ้นเราจะไม่เปิดหลังในทิศนี้เนาะเราจะค่อยๆปิดมันไปเรื่อยๆเพื่อดัน ตัว เยลลี่ด้านในอะค่ะกลับสู่ศูนย์กลางเดิมนะคะ อ่ะทีนี้ พอเราได้ท่านี้แล้วเราก็นอนต่ออีกนะคะนอนต่ออีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเหมือนกันเลยแล้ว recheck ดูนะคะว่าอาการมันถดขึ้นไหมกลับสู่ center เดิมไหมนะคะก็ recheck ดูทีนี้ถ้าในทางคลินิกเราอะค่ะเราอาจจะ add add ให้คนไข้ในระหว่างที่นอนคว่ำอยู่แบบเนี้ย เราจะเพิ่มแรงปิดของหลังนะคะด้วยการกระตุ้นกล้ามเนื้อแต่จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อช่วงสะบัก มันจะมีกล้ามเนื้อช่วงสะบักนะคะที่เป็นหนึ่งในกลุ่มของ chain กล้ามเนื้อเนาะเป็นกลุ่มในใน chain กล้ามเนื้อ spiral line หรือที่เรียกว่าตัว rhomboid อันนี้เราก็จะกระตุ้นเขาเข้าไปด้วยเพื่ออะไรเพื่อลดการกด ลดแรงอัดต่อหมอนรองกระดูกนะคะทีนี้เวลาเรานอนแบบนี้ อาการเริ่มค่อยๆทุเลาลงแล้วก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดนั้นเข้าไปด้วยอ่ะทีนี้ทำยังไงให้คนไข้เอามือออก นะคะเอามือออกนี้ โอเคอ่ะถอยตัวเข้าไปตรงกลางนิดนึงโอเคค่ะ ทีนี้ เฉียงข้อศอกลงเล็กน้อยนะคะมองเห็นไหมเฉียงข้อศอกลงเล็กน้อยอ่าโอเค กระตุ้น ปิด ที่หลังโดยการกระตุ้นกล้ามเนื้อสะบักนะคะคนไข้ยกศอกขึ้นตรงๆอ่าใช่แล้วหนีบสะบักเข้า นะคะอันนี้ก็คือเริ่มเพิ่มแรงปิดที่หลังนะคะ ลดแรงกดอัดต่อตัวกระดูกสันหลังเรานะคะก็ทำเบาๆเราก็อาจจะยังไม่ยุ่งกับที่หลังเนาะเพราะว่าที่หลังมันมีการอักเสบของตัวหมอนรองกระดูกใช่ไหมคะอ่ะขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเท่ากับ อ่า recheck อาการไปด้วยเท่ากับว่าอาการเนี่ยมันจะไม่ปวดเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ถ้าปวดเพิ่มมากขึ้นในขณะที่เราทำแม้กระทั่งตั้งแต่ท่าแรกที่เราอ่าลองหมอนก็ให้นอนค้างก่อนอย่าเพิ่งเพิ่ม step ฉะนั้นอ่า step แรกพึงระวังไว้ว่าให้ใช้หมอนก่อนนะคะถ้าใช้หมอนแล้วอาการดีขึ้นค่อยเอาตัวหมอนข้างล่างเนี่ยออกหรือปรับระดับหมอนให้มันเล็กลงก็ได้ถ้าเราเอาหมอนออกแล้วมันปวดเพิ่มมากขึ้นก็ให้เอาหมอนที่มันบางกว่านี้ นิดนึงมา support เราค่อยเอาออกทีละอันนะคะ จนกระทั่งไม่มีหมอนอยู่เลยนะคะอ่ะขึ้นมาเรื่อยๆทำค่ะ ถามว่าทำเท่าไหร่อ่า แล้วแต่บางเคสนะคะบางเคสอาจจะต่อเนื่องกันสิบครั้ง สามถึงสี่ เซตอาการที่หลังก็ทุเลาลง นะคะอ่า ค่อยๆทำปิดหลังเหมือนเดิมอาศัยการปิดหลังเราจะไม่เปิดหลังนะคะ โอเคสมมุติทำและอาการดีขึ้นอ่าไม่ได้มีอาการปวดเพิ่มบริเวณนี้หรือไม่ได้มีอ่าไม่ได้มีอาการชาร้าวเพิ่มขึ้นนะคะอาการดีดีขึ้นให้ปรับเป็น step ต่อไป step ต่อไปก็คือ นี่มากระตุ้นกล้ามเนื้อข้างล่างนี้นะคะเพื่อให้หัวสะโพกเนี่ยมันหมุนลงหรือเกิดในลักษณะของ anterior pelvic tilt ก็คือหมุนลงเพื่อปิดด้านหลังเหมือนกันอ่ะ ทำวิธีการโดยพับเข่าขึ้นนะ โอเคนะคะโอเคแล้วก็ลงอ่า ทีนี้ในบางเคส อาจจะพับเข่าได้ประมาณนี้แล้วเจ็บให้เอาเท่าองศาเท่าที่คนไข้จะทำได้แล้วเดี๋ยวพอเรา recheck ไปเรื่อยๆเนาะสมมติอันนี้ครั้งที่ห้าใช่ไหมคะครั้งที่หกอ่ะไป ครั้งที่เจ็ดมาถึงปุ๊บครั้งที่ แปดในเล้งเดิมเนี่ยเราไม่เจ็บละค่อยๆเพิ่มเล้งของเข่า พับเข่าเข้าไปครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบช่วงแรกที่เราพับขาขึ้น เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเริ่มมีเจ็บๆจี๊ดๆนิดนึงแต่ถ้าเราทำไปหนึ่งเซตเนาะ ครบเซตหนึ่งแล้วเนี่ยเราเหยียดขาออกมาวางปุ๊บ อาการมันเบาลงอ่ะอาการมันเบาลงเซตที่สองเราถึงค่อยๆเพิ่มองศาจนการพับเข่าเรามันไปได้เกือบสุดเลยนะคะ ก็ทำไป สองถึงสาม เซต ทำไปเรื่อยๆเลย อย่างนี้นะ อย่างในกรณีนี้อ่ะ อย่างจังหวะเนี้ยเซตแรกเราได้เราได้องศา เก้าสิบ องศาแค่ที่เซตแรก เซตที่สองเราลองพับเพิ่มดู คนไข้ก็จะค่อยๆได้เพิ่มขึ้น มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ปรับให้เกิดการปิดที่หลังนะคะ พับไปเรื่อยๆ พับไปเรื่อยๆ อ่ะ สมมุติอาการที่หลังค่อยๆดีขึ้นละ เออ เริ่มเบาลง ไม่ได้มีร้าวลงขาเพิ่มมากขึ้น เราก็ค่อยปรับเป็น stage ถัดไป แต่ถ้าทำแล้ว สาม สามเซตก็แล้วอ่ะ เพิ่มต่ออีกเซตหนึ่งเป็นห้าเซตยังไม่ดีขึ้นนะคะ หรือมันยังมีปวดหน่วงๆอยู่ตรงกลางไม่ได้หมดไป ก็กลับไปทำท่าแรกก็คือท่ายกศอกขึ้นนะคะ สมมติอันนี้อ่ะเราดีขึ้นแล้วเนาะ แต่ส่วนใหญ่อะค่ะ เวลาค่อยๆทำทีละ stage ไปอะค่ะ คนไข้ก็จะค่อยๆรู้สึกอาการดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละ stage เนาะ โอเค อ่ะ สมมติอันนี้ครบสามเซตละ ในสามเซตนี้ พับเข่าไปเรื่อยๆแล้ว ดีขึ้น อ่ะ ทีนี้ดีขึ้น เราเพิ่ม stage การปิดหลังที่เยอะขึ้น ก็คือแรง compress ต่อหลังเยอะขึ้นนะคะ ทีนี้อ่ะ มาเป็นท่างอศอกนะคะ Prone on elbow ก็คืองอศอกค้างไว้ อ่า จังหวะแรกนะคะที่ขึ้นค่อยๆขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ recheck อาการที่หลัง ในขณะที่ขึ้นจังหวะแรกที่เราเพิ่มแรงกดอะค่ะ อาจจะมีปวดบ้าง แต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้เรากลับสู่ท่าเดิมแบบนี้อ่ะ งอศอกกลาง กลับสู่ท่าเดิมแบบนี้ แล้วอาการปวดไม่เพิ่มมากขึ้นแล้วเราเบาลง อันนั้นเราไปต่อได้เลยนะคะ ทีนี้ท่านี้ทำยังไง ทำซ้ำเหมือนเดิมค่ะ สิบครั้ง โอเค อ่ะ หุบขึ้นมา หนึ่ง ไป กางออก โอเค ขึ้นมา สอง อ่ะ อันนี้เราก็จะเพิ่มแรงอัด ทีนี้ถามว่าให้คนไข้รู้สึกเหมือนเราเอาเข็มขัดนะคะ รัดสะโพกไว้แปะกับเตียง แล้วค่อยๆให้เขาชันตัวขึ้นมานะคะ หรือตัวเราเองทำเองดูคลิปนี้ ก็ค่อยๆชันตัวขึ้นมานะคะ พยายามกดล็อกสะโพกไว้ อ่า โอเค กางออก เหมือนเดิมเลย ถ้าในช่วงแรกเราอาจจะเริ่มมีเจ็บๆตรงนี้บ้าง แต่อย่างน้อยเซตที่สองหรือเซตที่สาม อาการเราจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ทุเลาลงนะคะ องศาที่เราชันตัวก็จะค่อยๆได้เพิ่ม เพิ่มได้เยอะขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วสามเซตก็แล้ว ห้าเซตก็แล้ว ยังไม่ดีขึ้นให้ถอยกลับมาก่อนที่ท่า ท่านี้ อ่าก็ท่าพับเข่าก่อนนะคะ ก็ทำท่าที่เราทำได้ไม่ต้อง up level เป็นเลเวลต่อไป แต่ถ้าโอเคเราทำแล้ว สามเซตแล้วดีขึ้น หรือเพิ่มไปห้าเซตแล้วเราดีขึ้น แล้วก็เพิ่ม step ต่อไปในการอัดตัวหมอนรองกระดูกตัวเยลลี่อะค่ะ ให้มันกลับเข้าที่เดิมเนาะ อ่ะ สมมติทำแล้วต่อมาเรื่อยๆเลยอ่ะอีกสองครั้ง อีกสองครั้งยันมาโอเคค่ะ เพิ่มแรงอัดเนาะที่หลัง อ่ะออก โอเคมา สมมติอันนี้เซตที่สามชันตัวขึ้น แล้วอาการมันเบาลง แล้วองศาที่เราชันตัวก็ไปได้มากขึ้น ทีนี้พักเนาะ พักสักแป๊บหนึ่งสักนาทีสองนาทีอ่ะ แล้วค่อยๆเพิ่มเป็นท่า cobra ก็คือ prone on hand prone on hand ก็จะเพิ่มแรงอัดที่หลังเข้าไปเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ อ่ะ สมมติพักเสร็จแล้ว relax เสร็จแล้ว อาการไม่ได้ปวดเพิ่มขึ้น ไม่ได้มีชาร้าวเพิ่มขึ้น อยู่ในท่านี้แล้วโอเคเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่อยๆขึ้น prone on hand นะคะ ชันศอกเข้ามาก่อน อ่า นั่นแหละค่ะ ค่อยๆยันตัวขึ้นเหมือนเดิมค่ะ เราให้รู้สึกว่ามันมีเข็มขัดล็อกเรารัดเราไว้ติดอยู่กับเตียง แล้วเราชันขึ้นมาแค่ช่วงหลัง ทีนี้ อ่า combine กับการหายใจ เดี๋ยวให้เราให้ อ่า พี่ต้นอธิบายนะคะ combine กับการหายใจคือ
คือจังหวะขึ้นให้ผ่อนลมหายใจออกให้สุดนะครับ
อืม
เพื่อลดการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ
อืม
มันจะเพิ่มแรงอัดต่อหลังเราได้
ก็คือขึ้นก่อนแล้วก็ให้เป่าลมออก ใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวลองทดสอบอีกรอบนึงนะ สมมติงอตัวงอลง จังหวะนี้ต้องหายใจเข้าใช่ไหมคะ
หายใจปกติเลยครับผมแต่ว่าแค่ดันเข้าและผ่อน
อ่ะ
ตอนเนี้ยถึงจังหวะยันสุดเนี่ยครับให้ผ่อนลมหายใจออก
อ่า ก็คือจังหวะยันสุดนะคะ ให้เราผ่อนลมหายใจออกนะคะ จังหวะลมหายใจเข้าออกปกติ แต่พอจังหวะขึ้นสุดปุ๊บ ให้เราผ่อนลมหายใจออก
จังหวะขึ้นปุ๊บ แล้วก็ผ่อนลมออก
อ่า เพื่อให้กล้ามเนื้อหลังช่วงนี้รีแลกซ์ ก็จะเพิ่มแรงอัดลงที่หลัง
แล้วก็ลงช้าๆ
อืม โอเค อ่า อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำซ้ำ สิบ ครั้ง สองถึงสาม เซต หรือ ห้า เซตก็ได้นะคะ ถ้าคนไข้ไหว เซตละ สิบ ครั้ง ในแต่ละเซตให้ recheck อาการนะคะว่าที่หลังอาการมันทุเลาลงไหมนะคะ ถ้าอาการทุเลาลงโอเคเลย แปลว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันค่อยๆดันตัวหมอนรองกระดูกลงไปสู่แกนกลางของมัน ไม่ให้มันกดเบียดต่อตัวเส้นประสาท ทีนี้ เราก็ยังต้องคงรักษาแผลอยู่เนาะ เหมือนเรามีแผลที่หลังก็ต้องรอให้แผลที่หลังมันสมานดีก่อน อย่าเพิ่งงอตัว อย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วโอเคแล้วเบาลงแล้วไปเผลอก้มตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ มันจะทำให้ยิ่งหาให้แผลเราอะค่ะที่หลังอะยิ่งเปิดออกเปิดออก มันก็จะไม่หายสักที มันก็จะไม่อ่า turn สู่ภาวะที่เนื้อเยื่อฟื้นตัวนะคะ มันก็จะวนในระยะของการอักเสบ เริ่มดีขึ้นอักเสบ เริ่มดีขึ้นกลับมาอักเสบอีก เพราะว่าเราไม่ได้ correct หลังให้ตรงนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในช่วงแรกถ้ามี lumbar support ก็ใส่ร่วมด้วยก็ได้นะคะ ใส่ตอนทำงานเนาะ แต่ว่าเวลานอนก็ถอดออกนะคะ ถ้ามีเวลาก็ให้ exercise อ่ะ ทวนอีกรอบนึงนะคะ step แรกก็คือชาร้าวลงขาก็คือเอาหมอนรองก่อนอ่ะ ปึ๊บ ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ถ้าอาการดีขึ้น อาการปวดเข่าปวดอะไร turn สู่ center ไม่ได้เป็นมากขึ้น ไม่ได้ชาร้าวมากขึ้นนะคะ เอาหมอนตัวเนี้ยออก อ่ะ เลเวลที่สอง เอาหมอนออกนะคะ แล้วก็พักดูอาการก่อนนะคะ พอพักดูอาการได้แล้วอ่ะ เริ่มดีขึ้น กระตุ้นกล้ามเนื้อหลังปิด ปิดที่หลังเหมือนเดิมก็คือกระตุ้นกล้ามเนื้อสะบักนะคะ พับศอกลงมาเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วกดอ่าดันศอกขึ้นตรงๆ ถ้าใครมีน้ำหนักมีขวดน้ำก็เอาขวดน้ำไว้ที่มือได้อะพุ่งพุ่งศอกขึ้นตรงๆ แล้วคนไข้หนีบสะบักเก็บคอเก็บคางเนาะ เคลง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะท่านี้คนไข้จะค่อนข้างรู้สึกที่จะสบายที่หลังเพิ่มมากขึ้นหรือเบา อ่ะไปเรื่อยๆ เหมือนกันค่ะ สิบที สามถึงห้า เซตนะคะ พอการที่ที่หลังเริ่มเบาเพิ่มขึ้นอ่ะ step ที่เท่าไหร่เอ่ย อ่า มีหมอนเนาะ step ที่หนึ่ง เอาหมอนออก step ที่สอง กระตุ้นกล้ามเนื้อสะบัก step ที่สามนะคะ แล้วก็ step ที่สี่ พับขาขึ้นกระตุ้นให้ อ่า สะโพกมันม้วนลงเพิ่มแรงอัดที่หลัง อ่า โอเค ค่อยๆไปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพับเข่าขึ้น step ที่สี่แล้วนะ โอเคค่ะ พับเข่า step ที่ห้า Prone on elbow อ่า step ที่ห้า prone on elbow ก็คือ ชันศอกขึ้นให้ลำตัวทิ้งไว้กับข้อศอกเพิ่มแรงอัดนะคะ แล้วก็ step ที่หกนะคะ prone on hand อ่า หรือท่า cobra โอเค อ่า ที่หลังก็ล็อกไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ combine กับการหายใจใช่ไหมคะ เป่าลมออก อ่า ทีนี้ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราอยากจะลุกออกจากเตียงกลับไปยืนเดินนะคะ อ่า วิธีลุกเหมือนกันกับตอนขึ้นเลย อ่ะ เดี๋ยววิธีลุกอธิบายเพิ่มเติมให้นิดนึง
ก็ขยับเข้าข้ามเตียงนะครับ จากมันมีสองท่าหนึ่งคือท่านอนคว่ำก่อนแล้วก็ค่อยหย่อนขาข้างใดข้างหนึ่ง ลงแล้วก็ดันตัวขึ้นมา ประมาณนี้
อ่ะ ปึ๊บ เดินไปข้าง หลังแล้วก็จะอยู่ในแนวตรงแบบนี้นะคะ ทีนี้เพิ่มเติมนิดนึง เวลาไอหรือเวลาจาม เราก็ต้องระวังนะคะ อย่าโค้งตัวแบบนี้เนาะ ไม่งั้นหลังมันจะเปิด <coughs> หรือจามเนาะ หลังจะโค้ง ทีนี้สิ่งที่จะทำได้ก็คือเอามือมา support ที่หลังไว้แบบนี้นะคะ ช่วยประคองที่หลังไว้อ่ะ
อ่ะ แล้วอีกท่าหนึ่งนะครับเมื่อกี้หนึ่งท่าเนาะ
อืม
เมื่อกี้นะถ้าจากท่านอนคว่ำอีกท่าหนึ่งอาจจะเริ่มจากท่าตะแคงก่อนนะครับตะแคง ขาลงแล้วก็หย่อนตัวขึ้นนี้หลังเราอยู่แนวตรง ขึ้นมายืน
ทุกท่าก็คือต้องให้อ่าล็อกหน้าท้องแล้วก็ขมิบก้นช่วยนะคะ เพื่อให้ตัวแกนกลางมัน stabilize หรือมั่นคงเพิ่มมากขึ้น โอเค ค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้เลยนะคะ ทักมาถามใน inbox ได้เลย สวัสดีค่ะ